ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งครับกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็คือ มื้อสุดท้ายของเดือนธันวาคมครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ Naihoi สัญจรมาที่ฟ้าประทานฟาร์มครับพี่น้อง บายทนายเปาครับพี่น้อง เป็นพ่ออ้ายชายอีกผู้หนึงครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นนะครับพี่น้องของทนายเปา แล้วก็ มื้อนี้เพิ่นอ่าเปิดคอกใหม่ของเพิ่นครับมื้อนี้ผมเลยพาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นครับเป็นคอกน้องใหม่ครับพี่น้อง ก็คือคัดสรรงัวอ่าบราห์มันลูกผสมนี่แหละครับพี่น้องเขามาเลี้ยงแล้วก็เขามาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ได้นำไปเลี้ยงไปพัฒนาครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแล้วก็ไปพบกับทนายเปาเจ้าของคอกเพิ่นฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นเลยครับ อ่าคุณพี่สวัสดีครับ อ่า คุณพี่อ่าทนายเปาเนาะครับเนาะอ่าขอเอิ่นง่ายๆกับไอ้พี่เปาเนาะ
ครับผม เปาครับ ครับผม
อ่าโอเคมื้อนี้เป็นมื้อดี เป็นฉลองไปแต่เช้าแล้ว
ครับ
<laughs> ผมมาบ่ทันพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเป็นวันเกิดของเพิ่นมื้อดีครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นจะ เป็นมื้อที่เพิ่น อ่าฉลองเปิดฟาร์มเนาะคุณพี่เนาะ อ่านี่
ครับผม
งัวเพิ่นมีเป็นงัวประมาณลูกผสมหลากหลายครับพี่น้องเพิ่น เป็นทนายครับอาชีพหลักครับพี่น้องแต่ก็มีใจฮักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับคุณพี่เนาะ
ครับ
อ่า มื้อนี้นี่ขอถามในอยจักหน่อยอ่า จากอาชีพทนายแล้วมาเฮ็ดอาชีพเสริมเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่อ่าเป็นจังไดเนาะความคิดครับคุณพี่
มันก็คือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับมันมีความสุขในการเอ่อใช้เวลาว่างดีกว่าเราสิไปเฮ็ดหยังที่มันบ่ค่อยสร้างสรรค์
อ่า
อ่าได้
โอเคครับ
ตื่นมาตอนเช้าได้เลี้ยงงัวได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็แนมเบิ่งงัวก็มีความสุขก่อนก่อนไปเฮ็ดงาน
อ่าครับผมก็คือเป็นคนฮักงัวอยู่แล้ว
ก่อนไป ครับ
ก็คืออยู่บ้านแต่ก่อนก็เลี้ยง
ครับ
มาก่อนบ่ครับคุณพี่
ครับเลี้ยงมาก่อนครับเลี้ยงพวกพันธุ์ธรรมดา
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นงัวไทยก็โดนทั่วไปนี่เนาะ
บัดนี้ก็ได้รับการแนะนำจากหมู่ก็เอ่อหมู่ชื่อป๋องนั่นล่ะ Naihoi เพิ่น
อ๋อ ของใหญ่ทางบ้านโพนทองเพิ่นเนาะครับเนาะ
สอนใหญ่ทางบ้านโพนทองครับ แนะนำให้เลี้ยงก็เลยมาเลี้ยงเลี้ยงก็ความชอบ
อ่าครับผม
เห็นว่าพัฒนาสายพันธุ์มันก็งามมาก็โอเค
อืม ครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือต่อยอด
ครับผม
ไปได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าโอเคก็คือถือว่าเป็นรายได้เสริมจาก
ครับ
อาชีพหลักของเฮาเนาะครับคุณพี่เนาะ
ครับผม
อ่าโอเคมื้อนี้เป็นมื้อดี ก็คือฉลองคอก แล้วก็เป็นฉลองวันเกิดนำ
ครับผม
โอเค มื้อนี้ก็ตอนนี้ในคอกมีทั้งหมดจักโตคุณพี่
ประมาณสิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าโตเนาะอ่าคุณพี่น้องเพิ่นมีฟังนี่นะครับเด้อที่ว่าเพิ่นยกคอกใหม่ครับพี่น้องนี่แล้วก็มีป้ายของทางฟาร์มเพิ่นครับฟ้าประทานฟาร์ม by ทนายเปาครับพี่น้องแล้วก็จะมีฟังพูนเด้อพี่น้องเด้อฟังสายมือผมจะเป็นคอกใหญ่ครับพี่น้องนี่มันมีทั้งหมดสิบกว่าโตครับมื้อนี้พี่น้องอ่ะก็ถือว่าเป็นมื้อดี เป็นวันเกิดแล้วก็ฉลองเปิดฟาร์มใหม่ครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับอ้ายชายครับพี่น้องอ่ามื้อนี้นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งงัวน้ำคอกเพิ่นได้จักหน่อยครับ นี่ครับผมเพิ่นเป็นประมาณลูกผสมเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
อ่านี่พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มามาเยี่ยมมามาหาอ้ายชายครับพี่น้องนี่ นี่ครับ
คุณคุณครับสวยตรงนี้เป็นจองไว้แล้วเนี่ย
อืม นี่ อ๋อตัวนี้ติดจองแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวพี่น้องผมมาบ่ทันซ้ำพี่น้องนี่คู่นี่พ่อแม่ลูกตัวแม่
แม่ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อลูก
ประมาณหกเดือน
อืมอืมลูกลูกเพิ่นนี่เคสามหนึ่งบ่ครับนี่
ครับผม
อ๋อ
แล้วแม่ผสม
แม่ผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนี่พี่น้องแต่ว่า เพิ่นติดจองไปเรียบร้อยแล้วเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ
อ่ะนี่พี่น้องนี่ก็ถือว่างัวในคอกเพิ่นก็หลากหลายครับตัวนี้นี่โคมแม่ลูกลูกตัวแม่คอกถัดไปนี่เป็น โคมแม่ลูกคือกันเนาะคุณพี่เนาะ
ครับข้อมูลครับ
อ๋อ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งในเดือนกว่า
อ่าพี่น้องลูกที่ เอฟ สามหนึ่งเดือนกว่าครับพี่น้อง นี่เอาพี่น้องอ๋อลูกเป็นเพศผู้เนาะคุณพี่เนาะโอ้แต่ว่าพี่น้องเบิ่ง
ครับเป็นถูกครับ แต่ขายแห้งเดือนกว่า
การใจลูกของเพิ่นครับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งครับแข้งขากระดูกกระเดี่ยวเบิ่งพี่น้องถือว่าใหญ่ครับพี่น้องเอานี่ นี่ครับผม
ชมความงามสักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดราคาไหม
ชมความงาม อ๋อแต่ว่ามีมีง่วงง่วงเปิดอยู่เป็นบ่ครับมื้อนี้
ครับนี่เปิดครับ
มีเปิดเนาะมีเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่เนาะครับเนาะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นงัวคอกเพิ่นผมสังเกตเบิ่งแล้วว่าจะเป็นงัวที่ว่าสูงใหญ่ในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กะเรทความสูงกะเกือบร้อยห้าสิบทุกโตครับพี่น้องตัวนี้เป็นไงพี่ท้องบ่นี่
เอ่อต้นนี้ท้องหกแปดอ่าเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนกว่า
อ๋อพี่น้องเบิ่งอ่านี่เพิ่นคัดงัวออกมาก็ถือว่าสวยเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณกลางเดือนมิถุนายนก็จะออกแล้วครับ
อ่านี่เป็นทองทองกาเลสเนาะพี่เนาะ
ครับการได้หกแปดเป็นไร
แปดอ๋อนี่พี่น้องเอานี่ทองกาเลส เค เอ หกแปดได้เจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ครับกำหนดคลอด
นี่
สิบเจ็ด กรกฎาคมหกห้าครับประมาณนั้น
อ๋อนี่พี่น้องอ่ะกำหนดคลอดสิบเจ็ด กรกฎาคมเดี๋ยวเพื่อมีโอกาสงัวเพิ่นคลอดออกมาแล้วผมจะพามาเบิ่งผลงานกาเลสอีกเทื่อนึงครับถ้ามีโอกาสเด้อพี่น้องเด้ออ่างัวคัดสรรเข้ามาก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้องเบิ่งบวกครบเครื่องครับพี่น้องอ่ะ
ตอนนี้ชมความงามสักหน่อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด
อ่า อ่า
แบ่งปัน
อ่านี่พี่น้องนี่ ของใหญ่ของเพิ่นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ครับตัวนี้ก็หกแปดครับตัวนี้ประมาณหกเดือน
อ๋อ อ๋อมีแต่ของแก่ๆเลยพี่น้อง
ตัวนี้ ของอะไรกัน ครับ
โอ้ตัวนี้ของใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวนี้ของใหญ่แล้วก็
ร้อยห้าสิบตัวใดนี่พี่ความสูง
ตัวนี้ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบเลยบ่อ๋อพี่น้องมึง
ตัวนี้ร้อยหกสิบบวกครับ
นี่นี่อันนี้ทองกาเลสที่กันไหมครับนี่
การได้หกแปดครับอันนี้
อ่าพี่น้องนี่ เพิ่นก็คือว่าเป็นเลี้ยงงัวที่ว่าพัฒนามาจากแต่ก่อนเลี้ยงงัวไทยกระโดนไทยกลางเฮานี่เนาะคุณพี่เนาะ
ครับการได้หกแปด
นี่ อ่านี่พี่น้องใบนี่ครับพี่น้อง
ครับกำหนดคลอดจะ ยี่สิบห้ากันยาหกห้าครับ
อ่านี่พี่น้อง ก็คือเพิ่นพัฒนามาแต่ก่อนเลี้ยงงัวไทยกระโดนไทย ไทยกลางไทยไทยใหญ่เฮานี่แหละพี่น้องมาเล่นใส่ใหญ่ครับพี่น้องงัวลูกผสม
ต้นอะไร
นี่
ไป
พี่น้องโอ้ถือว่าน้ำเลี้ยงถึงแห้งพี่น้องนี่ร้อยหกสิบบวกพี่น้องเอานี่เบิ่งความใหญ่ความงาม นี่ ตัวนี้ยังบ่ทันแบ่งบ่พี่
เอ่ออีกสักครู่ครับอีกสักครู่
อีกสักครู่เอาพี่น้องเป็นว่าให้มันได้ได้ระยะได้เวลากว่านี้ก่อนอ่าพี่น้องว่าตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้องเอานี่นี่ นี่คอกเพิ่น
คุณกินเก่ง
อืม นี่นี่นี่พี่น้องอ่ะนี่ถือว่าเป็นคอกถือว่าเพิ่นเปิด เปิดไม้ครับพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมครับเป็นคอกอ้ายไส้เจ้าของครับฟ้าประทานฟาร์มครับบายทนายเป่าด้วยครับจากอาชีพหลักเป็นทนายความเด้อพี่น้องเด้อ กะถือว่ามาเฮ็ดอาชีพเสริมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องอ่ะนี่ตามอ่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นถือว่าเลี้ยงมาแต่ก่อนครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเอานี่ อีกฝั่งหนึงครับนี่จะเป็นคอกใหญ่เลยพี่น้องนี่ เอานี่เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ อ่ะนี่มาเบิ่ง
ขาวสวยสีเป็นจำ
อ่านี่ นี่ก็จะเป็นงัวเลือดผสมนี่ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้จักเดือนนี่พี่นี่
หกเดือนครับไปหาเดือนกว่าหาเดือน
สาว หาเดือนกว่าจะหกเดือนเนาะครับเนาะอ่าเม็ดสีดีเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ อ่านี่เบิ่งเครื่องดำครับพี่น้องนี่ ความสูงนี่ก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้บ่พี่นี่
ครับที่หาบอก
ยี่สิบห้าบวกเนาะ นี่ตัวนี้มีราคาบ่พี่นี่
เอ่อต้นมันว่าสิเปิดสักประมาณสามสิบห้าครับ
อ่าพี่น้องตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
มีราคาเด้อพี่น้องเด้อเอานี่เพิ่นแบ่งแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าเด้อพี่น้องตัวนี้เอานี่ นี่เบิ่งเป็นงัวที่ว่า
ขาดำหูดำ
เป็นงัวที่ว่าเป็นเป็นงัวโครงสร้างใหญ่โครงสร้างสูงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงในจักหน่อยครับ นี่เอาไปเติมเอาพี่น้องสามหมื่น กับห้าพันบาทครับพี่น้องนี่ในคอกเพิ่นเบิ่งพี่น้องพุ่นฟังพุ่นก็หลายครับพี่น้อง นี่แต่ว่าตัวนี้นี่เปิดแบ่งเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้เนาะคุณพี่เนาะ
ครับได้ครับ
อ่านี่พี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นเนี่ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเนี่ย อ่านี่สามหมื่นกับห้าพันบาทพี่น้องบดครบเครื่องครับพี่น้องสีนี่เม็ดบักขามเลยครับ
ดำขาดำ
อ่านี่ตำหนิบ่มีเนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมครับต้อง หัว
อ่านมกินหัวอ่านี่พี่น้องอ่ะถือว่างามครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งด้านในบ้างครับ อ่านี่
ร้อยหกพันที่เคย
รออีกสักพักโอ้มีหลายตัวด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะ ตัวนี้ท้องป่ะพี่นี่
ไปสองรอบ
คุณพี่ตัวนี้ท้องป่ะครับนี่
สองรอบ
นี่
สองรอบครับ
อ๋อผสมสองสองรอบเนาะอ่ะแต่ว่าเป็นงวดถือว่าโครงสร้างดีเนาะ บริการดีครับพี่น้องนี่
แต่ไม่เป็นตัว
อ่า อาจจะมีมีแบ่งปันเนาะ
แบ่งปันพี่น้อง
อ่า พี่น้องนี่แล้วก็มีนี่งวดถือว่า เป็นสายเลือดนี่ อาจจะเป็นงัวรุ่นๆครับพี่น้องในคอกเพิ่น มีหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องนี่ นี่เป็นงัวไทยใหญ่ไทยกลางบ้านเฮานี่พี่น้องนี่เพิ่นกำลังพัฒนานี่ ผสมหลอดผสมหยังออกมาครับพี่น้อง อ้าวนี่พี่น้องเบิ่ง อ่ะตัวนี้ลูกลูกพ่อใดครับนี่
มีพ่อใดนี่ อ๋อ
อ๋อ
มาตะดอ
อ๋อลูกมัทดอร์ได้ยักได้ยักเดือนแล้วครับนี่ อ๋อสี่เดือนกว่าโอ้งามงามครับพี่น้อง แดงเม็ดบักขามครับ นี่ลูกสาวมัทดอร์พี่น้อง นั่นบ่แม่เพิ่นครับอ่าหนูพูดพี่น้องเบิ่ง แม่เพิ่นเด้อครับเด้อ ตัวพุ่นแม่เพิ่น พูดพูด อ่าพูด อ่าเอากินเสือกกล้องผมเหรอพี่น้อง อ้าวนี่ นี่ครับพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยครับพี่น้องสำหรับคอกเพิ่นครับ ก็ถือว่ามีการผสมเทียมเข้ามามีการปศุสัตว์เข้ามาครับพี่น้องอ่ะนี่ ถือว่าคอกเพิ่นก็มีการพัฒนาครับพี่น้องอ่ะนี่ มาเบิ่งบ้างครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เนาะสิเปิดเนาะคุณพี่เนาะอีกตัวนึง
ครับผม
อ่ะพี่น้องนี่เบิ่งตัวนี้ตัวนี้ท้องบ่ครับพี่นี่
ท้องครับท้องหาเดือนกว่า
อ่ะ อ่าท้องห้าเดือนกว่าได้อพี่น้องเด้อเป็นท้องพ่อใดคุณพี่
พอเพิ่น แดงไปเลยครับ
อ๋อท้องแดงใบเล่เนาะครับเนาะ
ครับแม่เพิ่นรถถัง
อ๋ออ่าพี่น้องเดี๋ยวบอกให้ฟังเข้าใจง่ายๆแม่นี่เป็นทายาทเจ้ารถถังเนาะ เอฟ เค สามเก้าเก้าครับพี่น้อง
ครับผมครับ
นี่พี่น้องมีใบด้วยพี่น้องเด้อ
ครับใบรับประกันเรียบร้อยแม่เพิ่นเนี่ยไอ้รถถัง
นี่ นี่ครับผม เอกสารเกิดเพิ่นครับ เอฟเค
ครับ
สามเก้าเก้า ไอรถถังครับพี่น้องของหมออีทฟาร์มด้วยพี่น้องเด้อ
เนื้อหนังเต็มๆเลยครับ
อ่านี่เป็นงัวที่ว่าบามันเลือดสูงครับพี่น้องนี่บามันแท้ก็คือส่วนสูงสิบ่ปานใดพี่น้องนี่ อ่านี่
แต่ว่าได้เนื้อหนังครับ
เนื้อหนังได้ดีครับพี่น้องนี่สถานะท้องตัวใดครับคุณพี่
บ่สูงปานใด ท้องแดงไว้เลยครับ
อ่าสถานะท้องเจ้าแดงใบเล่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะของมงคลฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่านี่ต้องได้
มันผสมสิบเอ็ดธันวาหกสี่
อ่า ก็คือ
กำหนดคลอดที่สิบเอ็ดกันยาหกห้าครับ
หาเดือนกว่าเนาะคุณพี่เนาะ
ครับหาเดือนตัวครับ
เอาง่ายๆคือสิบเอ็ดสีมาหอดนี่ก็หกเดือนพี่น้องนี่
เนื้อหนังเต็มๆครับ
ท้องแรกเด้อเนาะพี่เนาะ
ครับท้องแรกครับแม่สาวท้องแรก
อ่าเป็นแม่สาวท้องแรกตรวจท้องประกันท้องเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ ผม
อ่าพี่น้องนี่เป็นงัวเลือดดีนะครับเขาว่าง่ายๆครับพี่น้องงัวตัวนี้นี่แม่นี่ที่ยืนอยู่นี่เป็น เอฟ หนึ่งเหรอครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้จดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีเอกสารการเกิดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลูกเพิ่นออกมานี่เป็น เอฟ สอง แน่นอนครับแต่ว่าให้เอาพี่น้องเอาไปตีเบอร์ไปจดเบอร์เอาครับความสูงเท่าไหร่นี่คุณพี่ ประมาณ
ประมาณร้อย
อ่านี่เบิ่งเอาพี่น้องโบดครบเครื่องเด้อ
สี่สิบห้าบวก
อ่าพี่น้องอ่ะเบิ่งเอาเด้อนี่ประมาณร้อยสี่สิบ อ่ะนี่ล่ะพี่น้องอ่ะนี่ประกันท้องให้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ห้องไว้หลายบ่ได้บีนี่
เปิดที่หกสิบเก้าครับ
อ่าเปิดไว้หกหมื่นกับเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่เพิ่นนี่ซ้ำ เอฟ หนึ่งครับเป็นทายาทเจ้ารถถังพี่น้องเอานี่ นี่ครับ นี่อ่ะพี่น้องหลังตึง นี่แม่เพิ่นนี่เอานี่พี่น้อง
ดำเยอะ
นี่อ่าเบิ่งมุมนี่พี่น้องไงครับพี่น้องบามันแท้ๆบามันจ้าแล้วครับนี่ลูกผสมนี่ นี่เบิ่งดากพี่น้องเอานี่ นี่แม่เป็นทายาทรถถังท้องแดงใบเล่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ท้องในแต่เขาหกเดือนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทตำนี้มีบ่พี่คนนี้ตัวนี้
บ่ครับ
บ่มีเนาะ
บ่ปกติครับ
อ่านมซีปกติแข้งขาประกันให้หมดเนาะคุณพี่เนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวพามาเบิ่งมุมนี้พี่น้องเอานี่ จะได้ชัดเจนครับพี่น้อง อ้าวนี่ถือว่ามุมนี้ก็ถือว่าเนื้อโตเรียมโตดีครับพี่น้องมือนี้
สาวทองเลยครับ
สาวท้องแรกครับ อ่าพี่น้อง นี่สาวท้องแรกครับพี่น้องท้องแดงใบเล่เด้อพี่น้องเด้อจะเข้าหกเดือนครับพี่น้องเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทราคาคุยได้เนาะคุณพี่เนาะ อ่าราคาต่อรองได้คุยกันได้ครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ เพิ่นก็เปิดคร่าวๆก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็คือ เพิ่นก็อยากให้มาเล่นนำครับพี่น้องก็คือมาเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อสันวันดีของเพิ่นครับพี่น้อง เป็นทั้งวันเกิดของอ้ายชายไอ้ทนายเปาครับแล้วก็เป็นมื้อนี้เพิ่นทำว่าเฮ็ดบุญคอกฉลองคอกนะครับพี่น้องอ่านี่ฟ้าประทานฟาร์มครับพี่น้องอ่าพี่น้องพิกัดนี่อยู่อยู่บ้านไหนก่อนคุณพี่
บ้านโนนสายใต้ครับตำบล
โนนสายใต้เนาะ ตำบลแขม
แขม
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะ อ่าก็คือห่างจากตลาดสมปอยนี่ประมาณจักโลพี่
มันหาโลครับ
อ่าบ่ไกลเด้อพี่น้องจากตลาดสมปอยประมาณห้ากิโลครับพี่น้องอ่าผู้ใดถือว่าสนใจอยากมาเยี่ยมชมคอกชมฟาร์มเพิ่นครับมีงัวหลากหลายสายพันธุ์ให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งได้เนาะคุณพี่เนาะ
ครับครับ
อ่าคุณพี่ขอเบอร์ติดต่อไว้นำแหน่ครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
อ่าศูนย์เก้าห้า
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเนาะ
หรือเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กครับผม
ทนายเปาเปาบุญจิ้นครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดการติดต่อทางเบอร์โทรแล้วก็ เฟซบุ๊กของเพิ่นไว้ในหน้าจอ YouTube อีกเทื่อนึงครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ถือว่ามาเล่นกับไอ้ไส้ครับพี่น้องแต่จังไดก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองครับค้าขายร่ำรวยเด้อคุณพี่เด้อ
ครับขอบคุณครับ
อ่ามื้อนี้ขอบคุณคุณพี่ที่ให้มาเยี่ยมมาเล่นมาชมนำครับพี่น้องอ่าผู้ใดมักเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นี่คือ ยังเปิดบ่เต็มที่ครับเพิ่นว่าราคางัวมีหลายตัวแต่ว่า ให้ถึงอ่าเขาเอิ้นว่าจังได๋มื้อนี้ซ้ำมาโปรโมทคอกพี่น้องอ่าแต่ว่าต่อไปเพิ่นก็จะมีเข้ามาแบ่งปันพี่น้องเรื่อยๆเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
อ่านี่พี่น้อง
พอบ้านโตมันก็ จองมาเนี่ยก็เลยบ่ทันแน่นอนว่าสิเปิดเท่าใดครับ
อ๋ออ่าโอเคแต่ว่าภายภาคหน้าเพิ่นก็จะเป็นลักษณะ อ่าคัดงัวเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันคือเก่าครับพี่น้องอ่ะพี่น้องฝากไว้นำแน่ด้วยครับฟ้าประทานฟาร์มครับบายทนายเปาครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ อ้าวครับพี่น้องนี่ตัวนี้เพิ่นเปิดเพิ่มเติมนะครับเด้อ นี่เป็นงัวแม่สาวเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
อ่านี่พี่น้องเอานี่ ผสมเจ้าโมเรโน่ครับพี่น้องจัมโบ้ เจ็ดสิบสามทับหนึ่งครับ อ่าพี่น้องก็คือสถานะของเพิ่นนะครับ ผสมเจ็ดเดือนห้าครับพี่น้อง ก็คือได้ มื้อนี้วันที่ ยี่วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดประมาณรอบหนึ่ง
รอบครึ่งบ่
อ่ารอบก็อีกสองสามมื้อครับพี่น้องอ่านี่ สูงนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบบวก
อ่าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้วัดเด้อพี่น้องเอาผมตีง่ายนี่ร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้านี่พี่น้อง
มันบ่ได้วัด เออร้อยสี่สิบห้าบวก
อ้าวนี่พี่น้องเด้ออ้าวนี่โบดครบเครื่องตัวนี้ครับผสมได้รอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผ่านแล้วรอบหนึ่งครับนี่อ่ะเป็นงัวสาวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตำหนิบ่มี
บ่ครับ
แต่ว่าโบดครบเครื่องครับพี่น้องนี่อ่ะนี่เจ้าของขายเองเด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าวนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโบดครบเครื่องเป็นงัวที่ว่า เนื้อหนังดีครับ มัดกล้ามเนื้อหนังเพิ่นนี่ถือว่าหลายครับพี่น้องนี่
หนาลึก
เป็นงัวสาวครับผสมพันธุ์รอบแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่เจ้าโมเรโนครับจัมโบ้ครับพี่น้องเจ็ดสิบสามทับหนึ่งครับพี่น้องใบหลอดครบเด้อพี่น้องตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
อ่าแต่ว่าบ่ได้ประกันทองเด้อพี่น้องผ่านรอบหนึ่งครับบดครบเครื่อง เป็นงัวลำตัวดีเด้อพี่น้องเด้อกระดูกกระเดี่ยวถือว่าดีครับ
ครับ
นี่อ้าวพี่น้องเบิ่งถ่ายนี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้วัดครับแต่ว่าก็กะประมาณเอาครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น นี่เป็นงัวถือว่าดากไงดากเต็ม กกหางไงครับพี่น้องหลังเป็นแป้นครับตะนอกต่างๆเลยครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องตัวนี้เอานี่ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดพี่
สิบสามครับ
สิบสามเนาะครับเนาะ
ครับ ต่อต่อรองได้
หนึ่งแสนกับสามหมื่นนี่บ่พี่
ครับผม
อ้าวพี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาเด้อครับเด้อ หนึ่งแสนกับสามหมื่นครับเพิ่นอยากเปิดกันเลยเอานี่ลำตัวดีครับเนื้อหนังก็ดีครับแต่ว่าราคาก็คือตัวแปรเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาตามเนื้อผ้างัวครับพี่น้องอ่ะ
ต่อต่อรองกันได้
หนึ่งแสนกับสามหมื่นงัวยังบ่ทันท้องเด้อพี่น้องเด้อผสมพันธุ์หนึ่งรอบครับพี่น้องอ้าวนี่ นี่งัวเพิ่นอยากเปิดเพิ่มเติมครับพี่น้องอ้าวนี่ ก็คือถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อทนายเปาได้เนาะ
ครับผมหรือเบอร์โทรเจ้าของก็ได้ครับศูนย์แปดศูนย์
อ่าอ่าพี่น้อง อ่าศูนย์แปดศูนย์
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
แปดแปดหกสี่ครับ
แปดแปดหกสี่เนาะครับเนาะอ่านี่อ่านี่เป็นอีกตัวหนึ่งของคอกเพิ่นที่ว่าอยู่ในเครือข่ายทีมงานเดียวกันครับพี่น้องอ่านี่พี่น้อง
ครับ ครับผม ของทนายเปา
นี่เป็นอยากเปิดหนึ่งแสนกับสามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ถือว่ากระดูกกระเดี่ยวเนื้อหนังดีครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
นี่ฝากไว้อีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
อ่า